สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ว่าละครเป็นหนึ่งในสื่อบันเทิงที่เป็นที่นิยมมาเนิ่นนาน และเนื่องจากวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมา เป็นวันโรงละครโลก พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อการแสดงมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำโขน ละคร ลิเก หมอลำ เพลงลูกทุ่ง มาจากไหน โดยสุจิตต์ วงษ์เทศค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นการตอบคำถาม โขน ละคร ลิเก หมอลำ เพลงลูกทุ่ง มาจากไหน ดั่งชื่อหนังสือไว้อย่างอัดแน่น รวบรวมหลักฐานที่มาที่ไปว่าการแสดงแขนงต่างๆ ที่เป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้มีแหล่งกำเนิดที่แท้จริงมาจากไหน ทราบหรือไม่คะว่าการฟ้อน การเต้น พบหลักฐานโบราณว่ามีอายุมากกว่า 3,000 ปีแล้ว ก่อนที่การละครของไทยจะแพร่หลายอย่างในทุกวันนี้ มีวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง กว่าจะมาเป็นละครโทรทัศน์ที่มาที่ไปของละครก็น่าสนใจเป็นอย่างมาก ในอดีตที่เรียกว่าละครในละครนอก เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็เริ่มเบื่อหน่ายการแสดงแบบเก่า เมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 จึงก่อเกิดการแสดงที่ทันสมัยอย่างลิเกขึ้นมา ซึ่งหลายๆคนอาจคิดว่าลิเกในไทยนั้นมีมานานแล้ว แต่เพิ่งถือกำเนิดเมื่อตอนรัชกาลที่ 5 เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการแสดงในแขนงต่างๆอีกมากมาย มาร่วมกันไขรหัสกาลเวลาของการแสดงผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำคุณค่าตัวตนคนละคร โดยอรชุมายุทธวงศ์ค่ะ เรื่องราวของคุณอรชุมายุทธวงศ์หรือครูแอ๋ว acting coach หมายเลขหนึ่งของเมืองไทย ที่จะมาถ่ายทอดเทคนิคและเคล็ดลับของศาสตร์แห่งการละคร ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ถูกยกย่องมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของครูแอ๋ว การเติบโต สภาพแวดล้อม สิ่งใดบ้างที่หล่อหลอมให้สามารถเข้าใจผู้คนและตัวละครต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยที่ครูแอ๋วนั้นมีความเชื่อว่าตัวละครกับชีวิตเป็นเรื่องเดียวกัน การจะเข้าใจตัวละครที่สวมบทบาทได้ เราต้องเข้าใจตัวเองก่อน จากนั้นจึงค่อยทำความเข้าใจผู้อื่น โดยที่ไม่ด่วนตัดสินใจเพื่อให้ค่ากับสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เป็นหนังสือที่จะทำให้เราเข้าใจการทำงานของคนละครในเบื้องลึก ให้เรารับรู้ได้ว่าการแสดงและตัวละครแต่ละบทบาทที่สื่อสารมาถึงผู้ชมนั้น มีหลายปริศนาที่ถูกซ่อนไว้มากกว่าที่เราคิด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ แล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะนำหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านด้วยกันค่ะ